นี่ยังมาถ่ายกูอ่ะนี่
<laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวทูนะครับ อยู่กับช่องไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ วันนี้นะครับมาขนฝุ่นครับนะเสี่ยบอลนะครับ
ฟังใช้ นุ่มรถไฟซิ่งเลยครับ
ไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ วันนี้มา ของหน้าของตานะครับ3 คันนี่ ครับรถเสียเอ็มกำลังจะเอาขึ้นนะครับรถเสี่ยบอลดูนะครับ ดูแค่ยางก็รู้แล้วครับนี่
สายแจกสาย
<laughs> นี่นะครับยางนะครับนี่ โอ้ยางรถเก๋งนะฮะ ดูเสี่ยบอลพ่นสีรถนะ นี่ สีแจ่มมากนะครับนี่ นี่ครับสีล้อนะ โอ้ สีแสบด่างมากนะครับ ครับรถเสี่ยเอ็ม รถเสี่ยเอ็มพ่น ทางมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ
ไปถ่ายที่หัวดิผมอยากถ่ายที่หัวดิอะไรเรื่องเลย
แจ่มนะครับแจ่มเลย มา3 คันนะครับมา ผลแบบชิวๆนะ มาดูช่างทาสีนะ นี่ ฝีมือนะครับฝีมือ นี่นะครับนี่ผมไม่รู้ว่าเขาสั่งมาที่ไหนนะครับนี่ลาซาด้ามีไหมครับนี่ <laughs> นี่นะครับ โอ้ลาซาด้ามีไหมเนี่ย โอ้ยผมอยากใส่มากนะครับนี่เห็นไหม นี่เป็นปลอกแบบพิเศษเลยนะครับนี่
แล้วมือจุเตะอาจารย์
นี่นะครับแม่ ปอกนี่สุดจันนะครับนี่ โอ้ หาสั่งได้ครับจากลาซาด้านะ ลาซาด้ามีขายนะ
ไม่รู้ว่าร้านไหนขาย
<laughs> นี่ครับกำลังเอาขึ้นครับ นี่ครับผมสีรถนะครับ พ่นไปเรื่อยๆครับ นี่ก็พ่นเล่นนะครับ เดี๋ยว เราชมสีจริงนะครับ ว่าจะขัดออกทั้งหมดเลย ขัดออกยกหัวออกแล้วก็ ขัดทำสีใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็พ่นเล่นๆ เดี๋ยวเราชมผลงานจริงๆ ไม่รู้ว่าจะทำวันไหนก็ไม่รู้ ดูสีล้อนะครับนี่ CM รีวิวของจาก Lazada นะครับ อ่ะ
ลาซาด้าร้านไหนมีขายครับ
นี่ครับ ปอกแบบการกระแทกนะฮะนี่ การกระแทกอย่างนี้ นี่นะ อันนี้ โกงลูกเพชรนะครับนี่3คันนะครับโกงลูกเพชร โอ้ กับฝาน้ำมันเกียร์นะครับ นี่แบบใหม่นะครับ ซื้อมาใหม่ นี่ท่อครับ นี่ท่อล่างเกียร์ดังนะครับ3คันเลยครับ เป็นเหมือนกันหมด อันนี้ลูก เตะบนนะครับเตะบน แต่ก่อนนี้เตะล่างครับ
ไหนบอกว่าแรง
นี่ไหนบอกว่าแรงนะครับคันนี้ แหม
มันคือปเตดัง
เดี๋ยวล่างเดี๋ยวผู้ญี่ปุ่นเอาขึ้นที่เก่า
โอ้บอลนี่ ก็คูตามึงตี เดี๋ยวคุณไป เขาลงมาแข่ง
โอ้นี่สุดจัดนะครับ
เนี่ย
มี3คัน
เบิดเลย แม่งใส่จะเบิดเลย
<laughs> บัวแบงเนาะ นี่ครับ ดูกระบะก็รู้นะครับนี่ น่าจะ ต้นปลา แรงมา เยอะแล้วนะครับนี่ ดูจากทรงกระบะก็รู้นะครับ
ว่า
นี่ครับยางครับ
ชี้ว่า
พอละเอาอีกครั้งนึงได้ลอยครั้งนึงดิ
นี่ครับฝาท้ายนะครับ
โอ้หาเรื่องกูใส่ครับ
ไฮเทคนะครับนี่ สั่งได้นะครับทำเองนะ
ทำเองได้เลยพอ
<laughs> ทีมงานเสี่ยบอลนะ เสี่ยบอลสั่งลุยนะ วันนี้
มึงจะฆ่าตายคลิปอยู่หามึงมาขวางขึ้นรถมา
<laughs> นี่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ